ค่ะพี่น้องคะตอนนี้น้องฮักแพงมาถึงแล้วนะคะจะพาไปเบิงนะคะบรรยากาศตอนนี้ว่าน้องรักแพงนะคะทำอะไรอยู่นะคะส่วนน้องอีหล่าอุ้งอิงกะบ่ทันได้อัน มานะคะ โซเฟียกลับไปถ่าย เอ็ม วี นะคะ นี่นี่พาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศค่ะ กล้วยปิ้งกิ้งกล้วยสวัสดีค่ะ
โอ้ยเนาะ
พ่อคนสวย
สวัส
เธอแต่งหน้าหรือยัง
ดีสวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องฮักแพงมาถึงแล้ว
แม่เอาของไปไว้ก่อน
ยังเลยค่ะ ตอนนี้น้องฮักแพง
อยู่นี่ก็ได้
จริงเหรอใคร
แม่
ป้า
เจ้าขายาวๆเจ้ายังให้
นี่
เอามาขายต่อ
ไว้
ของกิน
เร็ว เร็ว กูก็จะเขาไปไหว้
อาร์ตไม่ของกินเลย
ของกินหลายแห้ง
เออ
ค่ะ
งานไม่
เดี๋ยวมื้อแลงสิได้มา
ไปดูไกลไกลมาก
ดี
แม่นอันนี้ปลาโป่งนี่มันมาค่ะ ปลาโป่ง
มาได้ยังก่อน
ปลาโป่ง
ขันมากปลาโป้เนี่ยไปก็โซเฟียเดี๋ยวเบิร์ดขึ้น
อันน้าไทยสิอยู่อยู่โรงแรมน้ำกันนั่น แม่น้ำไปไทยสิ
นี่ครับฝากสอง
ใช่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าวัดไปไหว้พระกัน
สวัสดีน้องแพงเอาพ่อที่เรียกโตเกียวนู้นมันนั่นแม่
สวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออใช่ใช่
อันนี้ทำกระบับไก่นะนี่แต่ว่าต้องกินต้องลองชิมกระบับไก่
นี่เจ้านี้เขาเขาไปจับฉลากได้ทีวีมาหนึ่งเครื่องนี่
ตอนตอนเราปิดวงเลยเนาะ
ใช่พี่วงก็จะ แม่
ได้กินไหมครับได้กินโค้ชิ้นหนึ่งก็จบเลย
เดี๋ยวไปหาปูซาดก็มีน้องนักหลาย นักหลาย
เดี๋ยวเราไปทำบุญกันเดี๋ยวเราพาไปทำบุญ เดี๋ยวเราคุณแม่แหม่มก่อนแม่แหม่มไปเอาของไปทำบุญ เราได้มาเราก็มา
ไปทำบุญยัง
ยังเพิ่งมากันครับเพิ่งมาถึงจอดรถแล้วก็เลี้ยว
อันนี้เป็นงาน
งานงานฉลองโบสถ์ เหมือนงานปิดลูกละมิดแหละ
เราฉลองโบสถ์นี่คือ
ตัดหวาย เขาจะฝังคนนี้ไว้ที่นี่
ไว้ตาย
ไว้เอาไปแล้ว คำคูณเขาไม่เอาแล้วเขาเขาบอกว่ากินเยอะ
กินไม่เยอะนะจ๊ะ
กินหลาย
พี่น้อง บรรยากาศหน้างานตอนนี้ค่ะ
เวทีก็ใกล้เสร็จแล้ว
น้องแพรก็มาถึงแล้วเดี๋ยวน้องแพรจะเข้าไปหลังเวทีเอ้ยไปทำบุญก่อนนะคะเดี๋ยวน้องฮาแพทย์จะไปเฮ็ดบุญอยู่วัดทำบุญอยู่วัดค่ะ นะครับพี่น้องก็อย่าลืมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคำคูณโมมี่ Official ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ค่ะจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวนะคะก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนลากันไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ